เขาออก เขาจะพาลูกเขาออกยังไงนะครับ อันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วิถีบ้านบ้านบ้านๆนะครับ หลังจาก ที่เรานะครับ วันก่อนหน้านี้ประมาณ ห้าวันนะครับ เราได้ไปเจอรังปลาช่อนหรือว่า ปลาข้อใหญ่นะครับ ที่ บริเวณที่เราไปวิ่งครับ วันนี้เราก็จะ ตามดูว่า รังปลาช่อนหรือรังปลาคอนะครับ จะมี อะไรคืบหน้าบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ ตามเราตามไปดูเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เรามาถึงแล้ว นี่ตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่า อันนี้เป็นรังปลาช่อน บางคนไม่เคยเห็น บางคนอาจจะเคยเห็น แต่ไม่เป็นไรครับ อ่า เราก็พิสูจน์กันนะครับว่า รังปลาช่อน มันใช่หรือไม่ใช่ครับ หรือว่าผมขี้โม้นะครับ หรือว่า จินตนาการไปหรือว่าไป ใส่สีตีไข่หรือแต่งเรื่องขึ้นมาครับ วันนี้ครับ เราก็จะมาพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริง โอเคไปเราไปดูกันเลย นี่ นี่ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ นี่ ตอนนี้ครับเริ่มมีลูก ตัวเล็กๆ ชมดูครับ นี่นะครับ มีลูกแล้วนะครับ มีลูกแล้วก่อนหน้านี้เราคงจะไม่ได้สังเกตครับ ว่า เขาวางไข่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะเป็นหลุมเป็นแอ่งแอ่งเล็กๆนะครับ ผมมาออกกำลังกายแถวนี้ ผมก็จะสังเกตว่า เอ๊ะทำไม อ่าทำไม ปลาช่อนมันกระโดดออกจากตรงนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ผมก็เลยวันนี้ผมก็เลย อ่า มาดู อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราเคย อ่า ทำคลิปไปแบบว่าเจอรังปลาช่อนนะครับ อ่า แต่ว่ายังไม่มีตัว เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมีไข่เล็กๆนะครับ แต่เราสังเกตไม่เห็นนะครับ เพราะว่าไข่ปลาช่อน ถ้าออกมาข้างนอกเขาจะสีดำสีดำๆนะครับ เพราะว่าทำไมถึงสีดำเพราะว่าการพรางตัว หรือเขาเรียกว่าการทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ เพื่อ จะไม่ให้ศัตรูเขา มาเพื่อจะไม่ให้ศัตรูหรือว่า พวกนกพวกอะไรมา อ่า กินหรือว่ารบกวนเขานะครับเขาก็เลย ใช้วิธีการพรางตัว อ่า นั่นก็คือ ลักษณะ เหมือนเข้าออกใหม่ๆครับเหมือนแม่เขาเข้าออกใหม่ๆครับท่านผู้ชม จะมีรอยลื่นๆนะครับ ใหม่น่าจะตัวใหญ่ครับ เพราะว่าผมเคยเห็นเขา มาวนเวียนแถวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่ครับเลยน่าจะโตกว่าแขนเรานะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะพยายามเอากล้องมาตั้งไว้นะครับ เพื่อจะให้เราเห็นตัวเขานะครับ ตัวแม่เขาแต่วันนี้ดูลูกเขาไปก่อน นี่ ท่านผู้ชม นี่ครับ รังปลาช่อนลักษณะก็จะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้ครับ แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเวลา เขาออก เขาจะพาลูกเขาออกยังไงนะครับ อันนี้สำหรับผมสันนิษฐานนะครับก็คือ ผมว่าเขาน่าจะพาลูกเขาออกตอนที่ ลูกเขาโตได้ขนาด ก็ประมาณผมว่าน่าจะประมาณ สามารถ เรียกว่าอะไร กระดึบกระดึบไปได้ครับ ก็คือการ เขาเรียกอะไรอ่ะ การตะกุยนะการตะกุย เพราะว่าฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้น น้ำก็ไม่ถึงแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ ซึ่งเป็นทางเข้าออกของแม่เขา มันก็ไม่มีน้ำปลาก็ลูกเขาก็ยังเล็ก เราสันนิษฐานก็คือ อันดับแรกก็คือน่าจะพาลูกตะกุยออกไปเมื่อลูก สามารถที่จะกระดึบกระดึบตัวได้ อ่านะครับอันดับที่สอง เขาน่าจะรอให้ น้ำขึ้นนะครับ พอน้ำให้น้ำขึ้นเวลาฝนตกน้ำก็จะขึ้น น้ำขึ้นมา ก็จะถึงรังเขาพอดีเขาก็จะพาลูกเขาออกในเวลาที่เหมาะสมนะครับ อันดับที่สองครับอันนี้ผมสันนิษฐานนะ เออเพราะว่าปลาเขาจะเริ่ม วางไข่ช่วงหน้าแล้งๆนะครับ หน้าแล้ง ก็คือประมาณสัก เมษาพฤษภามิถุนาประมาณนี้ครับมิถุนาเขาก็เริ่มมี ออกลูกเป็นตัวแล้วก็น่าจะเริ่มวางไข่ นะครับอันนี้คือการสันนิษฐาน ของเรานะครับอันนี้ตามตามตามที่เราสังเกตนะครับ อ่า ปลาเขาก็ ผมว่าเขาฉลาดนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ ปลาตัวอื่นไม่สามารถที่จะเข้ามารบกวนเขาได้นะครับ ยกเว้นพวกอาจจะเป็นนกพวกงูนะครับ หรือว่าพวกหนูเขาอาจจะรบกวนลูกเขาได้ครับ อันนี้สันนิษฐานดูนะครับโอเควันนี้เราโชคดีมากๆนะครับ เรามาเจอเขาคลอดลูกพอดีนี่ครับ ลูกตัวน้อยๆเขานะครับนี่เป็นฝูงใหญ่ เขาน่าจะอยู่รอดปลอดภัย ถ้าเขาอยู่รอดปลอดภัยนี่ผมว่าเป็นร้อยๆนะครับ เป็นจะเป็นปลาช่อนฝูงที่ใหญ่มากๆนะครับ อ่า นี่โอเคครับเนี่ยดูครับ แม่เขาก็จะอยู่อยู่แถวๆนี้ครับ น่าเสียดายเรา เข้าใกล้เขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะกลัวเรานะครับแต่ว่าเขาคงไม่หนีจากนี่เขาคงจะเวียนๆแถวนี้แหละครับ เพื่อไม่อยู่ห่างลูกเขานะครับ เขากลัว ศัตรูมารบกวนลูกเขาครับโอเคครับขอให้เจ้าโตไวๆแล้วก็โชคดีรอดถูกรอดปลอดภัยทุก ตัวนะจ๊ะเจ้าปลาช่อนตัวน้อยๆอ่า โอเค อ่า โอเคครับ คลิปนี้นะครับอ่าเราก็ได้มา โชคดีนะครับที่เราได้มาดู ปลาช่อนตัวเล็กๆที่เขา ออกจากไข่นะครับ อ่าโชคและก็โชคดีที่สองก็คือเราได้ เห็นรังเขา และวิถีการที่เจ้าจะออก ไปใช้ชีวิตข้างนอกนะครับสำหรับ ปลาช่อน รังปลาช่อนนะครับโอเคครับนี่ก็ ท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe จุ้งกุ้งกุ้งให้ทีมงานหนุ่มโรงงานวิถีชาวบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ